เออ หวัดดีเพื่อน ทำไมมีของสีเขียวปักที่นายอะ อ๋อ เมื่อกี้เราชุบนายมา เดี๋ยวเราไปเอาเสื้อแป๊บนะ โอเค ได้ โอเค เรามาแล้ว เท่อยู่เหมือนกันเนี่ย นายมีไหมล่ะเสื้อ เอ๊ะ นายทำอะไรกันอะ รู้ไหม มันจะมีระเบิดนิวเคลียร์ มันจะมีระเบิดมานะ แต่ไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์นะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย เอ๊ะ โอเค เราเอาเสื้อหน่อย แต่ว่านายชื่ออะไร ชื่อจิมมี่ เพื่อนนายคือ เพื่อนนายชื่ออะไร เอา เพื่อนนายชื่ออะไรบอก เออ อะไรนะ เพื่อนนายชื่ออะไร เพื่อนเราชื่อบักคอย บักคอย เออ บักคอย โอเค แต่รักษาขาให้ฉันหน่อย ได้ โอเค เออ เอ้ย ทำไมมันแหลกแปลกอะ อะ กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย เออ เอาคอย ยังไม่ตายอะ เอ้ย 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 อย่า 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 เอ้ย ใจเย็น บักคอย เออ นี่แหละ เราจะทำไงดีเนี่ย นายชื่ออะไรอ่ะ เราชื่อพี่ดำ ฮะ พี่ดำ ไม่เห็นดำเลยวะ ชื่อ นึกว่าอะไร โอ๊ย แย่ ช่วยด้วย